สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ แน่นอนว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ลาวเป็นประเทศอาเซียนที่ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจมากที่สุดก็ว่าได้ ซึ่งนอกจากจะต้องเจอกับปัญหาโรคระบาด 19 ที่หลายประเทศประสบร่วมกันมาแล้ว ลาวยังมีปัญหาต่างๆ ภายในประเทศเอง โดยเฉพาะในด้านทางการเงิน ทั้งเรื่องเงินกีบอ่อนค่า เงินเฟ้อสูง การขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ หนี้สาธารณะที่สูงเกือบเท่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP การขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง ปัญหาการว่างงาน และยังมีอีกหลายๆ อย่างนะคะ โดยก่อนที่จะเกิดโรคระบาดโควิด-19 ลาวมีอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจอยู่ที่ 4.7% ในปี 2562 ก่อนที่จะหดตัวลงเหลืออยู่ที่ 2.3% ในปีที่ผ่านมา นั่นก็คือปี 2565 นั่นเอง และก็ในปัจจุบันนะคะ กำลังฟื้นตัวจากจุดต่ำที่สุดในช่วงที่มีโรคระบาด ซึ่งปัจจุบันหนุนก็คือการให้บริการรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ที่รัฐบาลลาวหมายมั่นปั้นมือว่าจะช่วยทำให้การท่องเที่ยวของประเทศกลับมาคึกคักมากขึ้น โดยธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ได้ปรับการคาดการณ์อัตราการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศลาวนะคะ ในปี 2566 เป็น 4% เพิ่มขึ้นจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ ที่คาดว่าจะมีการเจริญเติบโตที่ 3.5% ในขณะที่ธนาคารโลกประเมินว่าหนี้ของประเทศอาจจะสูงเกิน 110% ของ GDP โดยมีจีนเป็นเจ้าหนี้ 2 ใน 5 ของทั้งหมด ซึ่งนั่นทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจมองว่า ลาวมีความเสี่ยงจากการพึ่งพาจีนมากจนเกินไป ซึ่งเกิดจากการดักหนี้ดังกล่าวนะคะ จนทำให้อำนาจต่อรองในด้านต่างๆ ลดลง จนอาจจะนำไปสู่การถูกครอบงำทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมืองอย่างเต็มรูปแบบในที่สุด ซึ่งในปัจจุบันนะคะ สัญญาณเหล่านี้ก็ชัดเจนมากขึ้นทุกขณะ รวมถึงสัญญาณล่าสุดนะคะ ที่เริ่มมีผลกระทบมาถึงไทยด้วย โดยมีสื่อลาวนะคะ บางสื่อได้รายงานว่า ลาวได้หันกลับไปพึ่งพาจีนอีกครั้ง แม้ว่าจะอยู่ในฐานะลูกค้าก็ตาม นั่นก็คือการนำเข้าน้ำมันเบนซินจากจีน ทดแทนการนำเข้าจากไทย ซึ่งการลำเลียงส่งน้ำมันล็อตแรกนะคะ ได้เกิดขึ้นในพื้นที่บ่อเต็น แขวงหลวงน้ำทา ทางตอนเหนือของประเทศลาวในวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจหรือ MOU เมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้ ระหว่างรัฐวิสาหกิจลาวเวียงจันทน์ปิโตรเลียม กับซิโนเพคฮ่องกง และซิโนเพคลาว ซึ่งเป็นการนำเข้าเพื่อการจำหน่ายทั้งในแบบค้าส่งและค้าปลีก การเปลี่ยนไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากจีน แทนการนำเข้าจากไทย ก็เนื่องจากลาวไม่มีเงินตราต่างประเทศที่ใช้ในการซื้อขายกับไทย ซึ่งต้องเป็นเงินบาทหรือ US ดอลลาร์เท่านั้น ในขณะที่จีนยอมรับสกุลเงินกีบจากลาวนะคะ และเงินหยวนของจีนเอง มิฉะนั้นก็ต้องใช้เงินกู้ที่อัตราดอกเบี้ยสูงจากจีน ในการซื้อขายอีกครั้ง เรียกว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะคะ และหนักหน่วงมากนะคะสำหรับลาวในตอนนี้ และในปีนี้นะคะ ราคาน้ำมันเบนซินที่ประเทศลาวเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าตัว ท่ามกลางวิกฤตทางเศรษฐกิจจากปัญหาเงินเฟ้อ ค่าเงินกีบที่อ่อนตัวลง และหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ใช้น้ำมันกลุ่มหนึ่งมองว่า ราคาน้ำมันเบนซินลดลงเล็กน้อย หรือเท่าเดิมจากการเข้ามาทำกำไรของจีน โดยผู้ประกอบการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงชาวลาวคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่เปิดเผยตัวให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นเรื่องธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องนโยบายหรือการช่วยเหลือ ถ้ารัฐบาลลาวนำเข้ามากขึ้น ราคาขายตามสถานีเติมน้ำมันในลาวก็จะลดลงไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันนะคะลาวไม่มีบริษัทผลิตน้ำมันเป็นของตัวเอง แต่ก็มีโรงกลั่นน้ำมันในแขวงเชียงขวาง ที่มีการนำเข้าน้ำมันดิบมาจากต่างประเทศ โดยราคาสินค้าและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นทำให้อุดม วงเกษรนะคะ นักกฎหมายชาวลาว ออกมาเรียกร้องรัฐบาลลาว ให้ขึ้นเงินเดือนผู้ใช้แรงงานและข้าราชการของลาว โดยให้พิจารณาเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ ที่ 1.8 ถึง 2 ล้านกีบ หรือ 3,325 บาท ไปจนถึง 3,700 บาท ซึ่งในระหว่างการประชุมสภาแห่งชาติ นายอุดมได้ให้คำแนะนำว่า หากรัฐบาลไม่สามารถเพิ่มเงินเดือนขั้นต่ำได้ ก็ควรจะหาทางออกอื่น ในการบรรเทาปัญหาของประชาชน เช่น การจ่ายโบนัสประจำปีให้มากขึ้น การให้ค่าล่วงเวลา หรือการเพิ่มเงินบำนาญ มิฉะนั้นแล้วข้าราชการอาจจะต้องลาออกจากงาน และคนลาวก็จะต้องไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านที่มีรายได้สูงกว่า ซึ่งพวกเขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลลาวรีบจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อโดยเร็ว และให้ประชาชนชาวลาวหันมาใช้เงินกีบในการซื้อขายสินค้า แทนที่การใช้เงินตราต่างประเทศ อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของสหพันธ์การค้าของลาว ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า ในกรณีที่รัฐบาลลาวอนุมัติให้มีการเพิ่มเงินเดือนขั้นต่ำ ในทางปฏิบัติแล้ว อาจจะต้องใช้เวลาอีกนาน กว่าที่นโยบายจะถูกบังคับใช้ได้จริง เพราะรัฐบาลจะต้องทำการศึกษาราคาสินค้าในตลาดก่อน เพื่อดูว่าการเพิ่มเงินเดือนจะช่วยได้จริงหรือไม่ ในขณะที่เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังคนหนึ่งได้เปิดเผยว่า ความสามารถของรัฐบาลในการขึ้นเงินเดือนขั้นต่ำขึ้นอยู่กับงบประมาณของรัฐที่มีอยู่ ซึ่งประเมินจากสถานการณ์แล้วว่า การแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้คงเกิดขึ้นได้ยาก เพราะรัฐบาลเองก็มีหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นไปทุกขณะ นั่นทำให้ประชาชนลาวจำนวนไม่น้อย ต้องเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปหางานทำในประเทศไทยและเกาหลีใต้ โดยมีการคาดการณ์ว่าการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะเป็นปัจจัยหลักในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งการท่องเที่ยวคิดเป็นสัดส่วนโดยประมาณ 10% ของ GDP โดยทั้งปีนี้ธนาคารพัฒนาเอเชียคาดว่า ลาวจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศลาว 2.6 ล้านคน เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากปี 2566 แต่ก็ยังน้อยกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปี 2562 ซึ่งอยู่ที่ 4.8 ล้านคน โดยใน 4 เดือนแรกของปี คือช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศลาวเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1.11 ล้านคน ค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะคะ ที่แอดได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง เราไปฟังความคิดเห็นของคนไทยเพิ่มเติมนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไร มาเริ่มที่คนไทยท่านแรกเลยนะคะ โดยท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดีแล้วท่านผู้นำลาวที่แสนจะฉลาดส่องใสที่สุดในโลก แต่ยังไงก็ช่วยมาเอาคนลาวในไทยกลับลาวไปให้หมดจากประเทศไทยด้วยนะครับ ชมเชยชมเชย มาต่อด้วยคนไทยท่านต่อไปเลยนะคะ คอมมิวนิสต์ย่อมคบหากับคอมมิวนิสต์ด้วยกัน ส่วนไทยเป็นแค่ประเทศข้างๆ คนไทยเลิกมองลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องได้แล้ว มาต่อที่ท่านถัดไปเลยนะคะ ค่าน้ำมันงวดที่ผ่านมายังไม่จ่ายไทยเลย ก็เลยไม่กล้าสั่งรอบใหม่ เพราะถ้าสั่งใหม่ แล้วถึงเวลาชำระหนี้ไม่มีจ่ายอีก ก็จะถูกยกเลิกสัญญาคำสั่งซื้อล่วงหน้าทั้งหมดแน่ๆ ก็เลยไม่กล้าสั่งอีก เลยต้องหันหน้าไปหาจีนแทน จีนเขาก็ไม่ได้โง่นะ เขารู้อยู่แล้วว่าสภาพของลาวตอนนี้เป็นยังไง จีนไม่ได้ใจดีแบบไทยหรอก มารอดูก็แล้วกันว่ารอบนี้ลาวจะเสียอะไรให้จีนเป็นข้อแลกเปลี่ยนเรื่องน้ำมันในรอบนี้ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านถัดไปเลยนะคะ ค่าเงินจีนต่ำสุดคือ 1 หยวนเท่ากับ 5 บาทไทย ส่วนไทยต่ำสุด 25 สตางค์ เวลาน้ำมันขึ้นไทยจะขึ้นเป็นสตางค์เต็มที่ที่ 2 บาท มาต่อที่ท่านถัดไปเลยนะคะ รถไฟความเร็วสูงไม่ได้ทำให้ประเทศเจริญก้าวกระโดด ดูยังยุโรปบางประเทศไม่มีด้วยซ้ำ แต่ก็มีเศรษฐกิจที่ดี มาต่อที่ท่านถัดไปเลยนะคะ จีนเองก็ลำบาก ปัญหาเศรษฐกิจภายในหนักมาก การฟื้นตัวหลังโควิดก็ช้ากว่าที่ควรจะเป็น เพราะภายในเขามีปัญหาอสังหาริมทรัพย์มาก จากการไปสร้างบ้านจำนวนมากไว้เก็งกำไร จนตอนนี้มันเป็นหนี้กันมหาศาล การที่ลาวจะไปพึ่งจีน ก็ต้องคิดดีๆ เพราะทุกวันนี้จีนก็แทบจะกระอักเหมือนกัน แปลกที่ลาวไม่คิดพึ่งพาตนเอง เอาแต่ยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจ มาต่อที่ท่านสุดท้ายเลยนะคะ โดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนไทยเคยเตือนลาวแล้ว ว่าการสร้างรถไฟไปจีนเป็นกับดักจีนเรื่องกู้เงินให้ระวังด้วย แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดจีนนะ ต้องโทษตนเองบริหารไม่เป็นด้วย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แอดได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ